ไม่รู้ใช่ไหม เหตุใดฉันจึงเฉยชา
สวัสดีครับ ชาว FPSThailand ทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมมีคีย์บอร์ดจากทางค่าย MARVO นะฮะหรือว่าชื่อเต็มๆว่า MARVO Touch Wisdom นั่นเองนะครับก็ตัวนี้เนี่ยเป็นชื่อรุ่นว่า K945 นะฮะก็จะเป็นรหัส คือแต่ละรุ่นของเขานะฮะจะแบ่งเป็นแบบพวก K945 ถ้าเป็นเมาส์ก็จะมีรุ่นเป็นตัวเลขไปนะฮะแล้วก็จะมีชื่อแยกอีก แต่อยากให้จำง่ายๆว่าเป็น K945 แล้วกัน ตัวนี้นี่เป็น mechanical keyboard ที่มีแบบ full backlight นะฮะคือเป็นแบบเป็นไฟทุกปุ่มเต็มคีย์บอร์ดนะแล้วก็มีไฟด้านข้างด้วยนะครับ อันนี้คือแพ็กเกจของเขานะ ด้านหน้าเขาก็จะบอกประมาณว่าคีย์บอร์ดเนี่ยเป็นแบบ rainbow นะฮะแล้วก็เป็น mechanical แบบเต็มรูปแบบนะครับ เป็นประมาณนี้นะฮะดีไซน์แล้วก็มีโลโก้หางแมงป่องมานะครับ ด้านหลังครับ ก็จะบอกไว้ว่าตัวคีย์บอร์ดเนี่ยเป็นคีย์บอร์ดแบบ full size นะฮะ 104 คีย์นะครับผม มีการกดฟังก์ชันแสงไฟด้วยการกดผสมผสาน FN ต่างๆนะครับ ก็ประมาณนี้แพ็กเกจถือว่าดูดีนะฮะ สวยงามทีเดียวนะครับผม นี่คือหน้าตาของคีย์บอร์ดนะครับผมเจ้า K945 ตัวนี้นะครับเรียกได้ว่าสวยงามนะครับ เดี๋ยวจะลองให้ดูแบบชัดๆกันอีกทีนึงพร้อมแสงไฟที่สวยงามนะฮะนี่ ตัว body ของเขาเนี่ยเป็นเหล็กนะฮะเป็นเหล็ก แล้วก็ทำลวดลายเป็นแบบ hairbrush นะครับ hairbrush ก็คือจะทำให้ดูเหมือนแบบว่าสวยงามแล้วก็ทนทานดีมากนะครับนี่นะครับมันจะมีกับการดัดรูปของคีย์บอร์ดด้วยนะเรียกได้ว่าสวยงามครับ แล้วก็ตัวปุ่มแล้วก็ไฟเนี่ยทุกๆปุ่มของคีย์บอร์ดของ keycap เนี่ยจะมีไฟอยู่นะฮะจะมีไฟอยู่เพราะว่าเขาใช้เป็น kailh switch นะครับ mechanical kailh switch แล้วก็ดวงสันด้านข้างเนี่ยก็จะมีไฟ LED ด้วยนะครับ คือเรียกได้ว่าไฟเนี่ยตัดแล้วก็สะท้อนกับตัว body ของคีย์บอร์ดได้อย่างสวยงามนะครับผมไล่มาจากทางด้านปุ่ม Escape นะครับ การกดฟังก์ชันผสมกับปุ่ม Escape จะเป็นการปรับเปลี่ยนโหมดของแสงไฟนะครับ ก็ดูในเรื่องของแสงไฟด้วยทีเดียวเนาะ อันนี้คือ breathing นะครับ breathing แล้วก็ฟังก์ชันอีกทีหนึ่งก็จะเป็นปิด ปิดก็ยังสวยอยู่นะฮะ แล้วก็ฟังก์ชันอีกทีนึงก็จะเป็นแบบ static หรือว่าแบบธรรมดานะครับ ก็คือแสงสว่างธรรมดา ไล่มาก็จะเป็นพวกมัลติมีเดียต่างๆ ครับผม อันนี้คือปุ่มที่กดแล้วเนี่ยมันจะเผื่อว่าไปกดโดนนะฮะแล้วอาจจะช็อกว่าเฮ้ยทำไมกดแล้วมันไม่เหมือนเดิมนะ กดอันนี้ปุ๊บ มันจะสลับครับผม WASD จะเป็นตัว arrow key นะครับ มันจะสลับกันนะฮะ เผื่อว่าบางคนเนี่ยใช้งานเกม FPS นะครับผมถนัดกดตรงนี้มากกว่าอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปนะครับ ถ้าไม่ต้องการก็กดอีกทีหนึ่งเพื่อให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ไล่มา F5 นะฮะจะเป็นปุ่มที่เอาไว้เปิดพวกโปรแกรมที่เราใช้เล่นมัลติมีเดียของเรานะครับ ถัดมาก็จะเป็นพวก Volume Control ครับ แล้วก็ปิดเสียงนู่นนี่นั่น Stop Play Pause นะครับผม แล้วก็ไล่มาตรงนี้ เพิ่มลดแสงเนี่ยจะใช้เป็น Page Up Page Down นะครับ ซึ่งเขาไม่มีโลโก้บอกไว้ แต่ว่าที่คู่มือมีบอกนะครับ ก็ถึงได้ต้องอ่านคู่มือกันนิดหนึ่งนะครับ นี่ ก็ประมาณ1ฮะ2 3 4 step นะครับ ประมาณนี้ ก็ประมาณนี้ฮะสำหรับพวกฟีเจอร์ปุ่มต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูในส่วนของ Switch นะครับที่เป็น blue brown switch นะครับ เดี๋ยวปิดไฟก่อนเนาะ นี่ ก็ยังเห็นว่ามีแสงไฟตามขอบนะครับ นี่ มีไฟตามขอบแล้วก็ตัว body เนี่ย ไม่หนามากเกินไป น้ำหนักก็ไม่หนักมากด้วยนะครับ ประมาณนี้ แล้วดูด้านหลังนะฮะไหนๆก็ไหนๆแล้ว ดูด้านหลังด้วยเลยนะฮะด้านใต้นะครับ ก็จะมีที่ปรับระดับ นี่ฮะเป็นมาตรฐานของคีย์บอร์ดอยู่แล้วเนาะนะครับ สายฮะ สายก็จะเป็นสายถัก จะเป็นสายถักสีแดงดำนะสลับกันไป นะครับ แข็งแรงดีใช้ได้ฮะแล้วก็สายเนี่ยเล็กนะครับ จะสามารถดัดวางได้ง่าย โอเค เรามาดูในส่วนของสวิตช์กันครับ Mechanical kailh switch นะฮะ ดูแถวๆด้านบนแล้วกันเนาะ นี่ ดูกันแบบชัดๆครับ ว่าเป็น brown switch แล้วก็มีไฟ LED backlight ทุกปุ่มนะครับผมทุกปุ่ม อันนี้คือปิดไฟไว้ให้ดูนะ เพื่อให้เห็นสวิตช์ชัดๆนะครับ เดี๋ยวลองกดให้ฟังดูแล้วกันเนาะว่า brown ของ Kailh เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้คือผมจงใจกดให้มันดังนิดนึงนะ ความรู้สึกของ brown เนี่ยนะครับผมปกติแล้วเนี่ยเขาจะเป็น 2 จังหวะเหมือนกันกับ blue นะ แต่ว่า blue เนี่ยมันจะเป็น clicky แต่ brown เนี่ยเขาจะเป็น tactile นะครับ tactile เนี่ยก็จะทำให้การกด 2 จังหวะที่มันเงียบนะครับเขาก็จะมีกลไกของเขานะฮะเนี่ย ถ้าเรากดด้วยน้ำหนัก <coughs> ของปลายนิ้วปกตินะครับ มันจะแทบไม่ดังเลย นะมันก็จะขึ้นชื่อว่าเป็นสวิตช์ที่ silent mode นะครับเป็น silent switch นะครับ จังหวะในการกดของเขาเนี่ยมันจะคลึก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 นิดนึงฮะคือมันจะไม่แยก 2 จังหวะชัดเจนเหมือน blue นะครับ นี่ประมาณนี้นะฮะ ก็ถือได้ว่าเป็นสวิตช์ที่น่าจะเป็นที่นิยมเหมือนกันนะสำหรับคนที่ชอบเล่นคีย์บอร์ดนะฮะเดี๋ยวยังไงเราลองไปดูในส่วนของ การทดสอบ N key rollover หรือ anti ghosting กันครับ เดี๋ยวเรามาดูทดสอบ anti ghosting นะฮะ แล้วก็เช็คกันว่ามันเป็น N key rollover หรือเปล่านะครับผมสำหรับเจ้า marvo K945 ตัวนี้นะฮะ ก็ตัวกล่องเนี่ยมันไม่ได้บอกไว้นะครับว่าเป็น N key rollover นะครับ แล้วก็การเชื่อมต่อเนี่ยเป็นแบบ USB นะฮะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าจะได้กี่ปุ่มนะครับ 1 2 3 4 แล้วนะครับ แล้วก็ 5 6 7 8 นะครับ 9 10 นี่ฮะ ป้าบเข้าไป ป้าบเข้าไปนะครับ ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าแบบ กดได้แบบ N key rollover นะฮะ โอ้เด้งเลยนะครับผมประมาณนี้ก็ถือว่าเยอะมากกันแล้วนะครับ นี่ ครับประมาณนี้ ได้เห็นการใช้งาน N key rollover หรือว่าทดสอบ anti ghosting ไปแล้วนะฮะ เรียกได้ว่า full N key rollover จริงๆนะครับ ก็กดได้ตั้งแต่แบบคีย์ธรรมดาผสมลูกศรผสม numpad นะฮะ ก็เรียกได้ว่าครบถ้วนนะครับ แล้วก็ในเรื่องของไฟเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้แบบโดดเด่นในเรื่องของการแบบปรับสีแยกแยะนะฮะ แต่ว่าเขาก็ให้ไฟมาแบบเป็นระเบียบสวยงามดีแล้วนะฮะสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ marvo K945 ตัวนี้นะครับผม แล้วก็การใช้งานทั่วไปรวมไปถึงมัลติมีเดียต่างๆเนี่ยก็ครบถ้วนนะครับ เหมาะกับการใช้งานไม่ว่าจะเป็นทั่วๆไปทำงานหรือว่าเล่นเกมนะพิมพ์งานต่างๆ ก็ถือว่าครบทั้งความสวยงามแล้วก็เรื่องของประสิทธิภาพนะครับ ก็ใครที่สนใจนะสำหรับเจ้าแบรนด์ Marvo Touch Wisdom ตัวนี้นะครับ ก็อยากให้ลองไปซื้อไปหาไปดูกันที่ร้าน Gaming Gear ชั้นนำโดยทั่วไปนะครับ วันนี้ผมและทาง FPSThailand เนี่ยขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
เพราะฉันมันเป็นคนที่มองโลกในแง่ร้าย